บ้านน้ำคำตำบลอะไรน้ำคำตำบลนี่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ตอน
ยัง
จำวันน้ำค่ะ
นี้มันเปิดคลิปแล้วพี่มาฟัง
ค่ะวันนี้จะกลับบ้านไปหาตากับยายแล้วก็ชายไหมแล้วก็หญิงเพลงนะคะ
อ้า เก็บตัวสีงามเลยเนี่ย
โอ้ย
สีตัวมันจอยปะ
นี่นี่นี่
หาตัว
มันบ่ได้กินหญ้าเกี่ยวมันกินหญ้าในทง
โอ้โทรศัพท์
อืมใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนะคะสิเขาเกาะสวรรค์แล้ว แม่วือบอกว่ามันคือเกาะ <laughs> เพราะว่ามันมีต้นมะพร้าวรอบบ้าน
ต้นมะพร้าว
เออ
มันก็คืออีหลีเด้อล่ะ
มันเป็น มันเป็นธุรกิจของหมู่บ้านเลยค่ะนี่การมะพร้าวและหน่วยมะพร้าวมันมาไต่กันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพุ่นผู้ใดมาก่อนได้หลาย
แล้วก็ให้กันเด้ ผู้ใดมาก่อนก็ได้หลายแล้วก็สิถูกด่า
ไตอิหยัง
ไต่การมะพร้าวไปเรา
โอ้ยหนาวมาเลยคักแท้
รถไฟอยู่บ่
โอ้ย
อืมบ่
เจ้าอย่าแกล้งข่อยหลายไอ้เพี่ย
เดี๋ยวก็จะถึงบ้านยายแล้ว
บ่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นเอาธรรมชาตินี่ล่ะ
ลุกได้มือแรกสิ่งที่เฮ็ดคือแล่นเข้ารถก่อนเลยเด้
นี่
สตาร์ทรถก่อน
ยุ้ยห่วง
ไม่แม่ มันมันจอดไว้นานมันจอดไว้นานแล้วมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็นเลยเด้
ห่วงรถเออ ห่วงรถตอนตอนนั้นแบบแดดว่ะ
แม่นแล่นเข้ารถ
ด้านนี้สิห่วงเจ้าของ
บ่แล่นเข้ารถแล้วก็สตาร์ท
เฮซี่เพค่ะ
โอ้โห
อ่ะค่ะ
นี่คือ หวานหายอ้าหัวอุ้ยบักหลายตัวเลย
มันมีแต่สีแดง
หัวเป็นเขาไงนะสีแดงล้วน
พ่อผู้ใหญ่บ้าน
พาดขี่รถไรงัว
ว่างัวบ่พี่ปานใดวะ
แม่แล้วมาเชิด
มันหนาวว่ามีมันแห้งมันแหลกมันก็เป็นสันตลูก
หยุดหนึ่งวัน
กันย่ามฝนมันก็สิอ้วน
เนี่ย
งัวอยู่โรงสีนี่
เลี้ยวขวานะพี่แบงค์
บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
เลี้ยวขวานะคะหัวนะ
ดูอันนี้จำได้อันนี้จำได้
จำได้เหรอ
เออ
เลี้ยวขัว
จำไปสูงทุบีนะบอกว่านี่ได้อยู่แล้ว
นี่อีหลีถ้าพี่แบงค์คือแบบว่า เนี่ย แม่มาแม่ก็เรียนไปอันนี้ล่ะ
มันต้องมีหม้องจำ
มันดูมันจำอีกแล้ววะ
ไม่ที่แบงค์จำทางเข้าไม่ได้เพราะว่ามาแต่ละครั้งมันไม่ซ้ำครั้ง มันไม่ซ้ำทางไงแม่
ก็มันมาคนละ
มาคนละทาง
มีรอบนี้แหละที่
ทาง
มาคนละทาง
ซ้ำ
เข้าได้แปดสิบแปดทาง
อันนี้แต่ละคนบอกว่าได้บอกคือกันจะคนเดียว
อ่า
ฤดูดอกคูณบานเหลืองตระการ
คุณน่ะคุณลองเพลงแล้วมาหอดเฮียน
กรุณาไปคากเสลดก่อนร้องเพลง
ตำพาตำพาตำพาแล้ว
อืมก็ดีแหละมาเบิ่ง
สายทาน
จะมาดูยายทำตำหกมือ
I cares
ยายเจ็ดหี
แม่มูลไหลลง
ตายแล้วคือมีแต่ซ่องใหญ่ๆเนาะเพิ่นมาเบิ่งซ่องน้อยๆบ่เนาะ
โอ้ยส่องใหญ่แม่ก็ทายไปทั่วลูกเอ้ยส่องใหญ่ก็เบิ่งบ่สู่ส่องผมดอกค่ะหกพัน
อู้ เดี๋ยวส่อง ส่องไงนี่คนไทยหรือว่าส่อง
หมวกล้างแล้วหมวกล้างแล้ว
มาแหละต้องเข้ามาแหละ
อืม อิหยังบานนี่คือมาสวัสดีแล้วว่ะ
ไอเคน
ไอ้เคนบ่นี่
แมนค่ะ
เอามันเมียถูกไปเป็นตัวน้อยนี่เลยลูก
ทองกวาว
แล้วครับ
โอ้ยเราดีเราดีเลย
ที่เดิม
อ้ายหญิงทอง พ่อสวัสดีพ่อ
พ่อนอน
พ่อ
พ่อแล้วหลับ
วู้
โอ้หลับพักเสียหน้าตา
บ่แม่นเขาเป่าองยินแล้วบ่พุ่นน่ะ
เขาเบาแล้วเนาะ
ปาดพ่อพ่อหวัดดี
แม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
แม่หวัดดี
ฮะ
คือรู้ว่าพ่อแม่ว่า
เฮ้ยไปไหนก่อนมึงก็
เป็นหยัง
เอาเรียนเรียนแล้ว
แม่ รู้ว่าบ่
เออเป๊ะเลย
แม่
กินก็เออ
มีของมาฝาก
เออของฝากกับฝาก
ผลไม้
ของฝากก็ฝากกัน
เอามาอย่างไรลูกโอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้กลับไปแบ่งกัน้กินทีละลูก
โอ
กะสิแบ่งกันกิน
แบ่งกันกินอืมยายกินบ่ได้หลายดอก
ยิ้มหวานคือเก่าเนาะมายามใดก็ยิ้มหวานคือเก่า
ไอ้นอนใจมือนี่
นอนยังไงอะล่ะอยู่หาอะไรลูก
แม่พาไหมบ่นี่
จำอันนี้
บ่
แม่หนูเป็นคนมัดไว้ด้วย
เออพาไม้ป่า
บ่
นี่ สวยบอ
อืม
อื ม
คือเก่งแต่มัดไหมมัดมีก็เป็น
อันนี้ เพิ่นมาถึงเพิ่นมาแต่เพิ่นบ่ได้ไปบุญละมียายเขาเอามาเฮ็ด
เออ
อืมเอาก็เมื่อลูกเอาไปสู่กันกินอะ
ไล่งามพร้อม พี่น้องบ้านแม่ปิ๊กเออกี่เคยมีซุมือบ่มีแล้วแต่ว่าอยู่นี่ยัง
เอาซื้อมาฝากแม่
ฝากไป
มียัง
ฝากให้
ฝาก
อยู่
ถือไว้
กินบ่หมดดอกลูก
หีดข้องโบราณแต่ก่อนยังมีหูมีกีตำอยู่นี่
อืม
อาพัดลมหน่อยคู่ใจ
อืม
อืม
ขาไหมยางดีตำสินไหม
อารมณ์เขานั่นล่ะพี่กายเขาได้อันนี้ไป
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม
เออเขาเอาไว้
อืม
คนละสี
เออ
เหมือนเดิม
เกิดเพิ่นบ่
บ่ว่าสิซื้อให้ครู
ใช่
ใน YouTube เข้ามา
ได้กระซัง
สงสารคุณยายจัง
โอน
ยายใส่เกือบคนละสี
ว่าอันขันใจไปอันเดียวกันเขาหลัก
เออ
จบนะ
เขาหลักอืมบางก็ต้องเอา
จบ
เป็น signature
คนละแบบ
คือไปนั่งอยู่หันละแม่บาดนี้
เอาที่
คือไปนั่ง
เอา
ประจำ
คือจังอัน โอ้ยแม่เอ้ย
ที่ประจำที่ประจำ
บ่ใส่ไปหอดวงหมอลำก็ใส่คู่นี้เด้
ให้ประจำเนาะ อืมเขาก็รักของนะพอมันสิแดง
ใส่พื้นได้เจ้า
เอาสิแล้วแล้วตัวนี้
ให้มันแล้วก่อน
โอ้ย
อืม
สิแล้วแล้วใกล้แล้วโอ้ยอยากตำเนาะ
เออมันแล้ว อยากจะให้แม่ปิพื้นหนึ่ง
ป้า
อืม
ดแม่
อืม
คือเห็ดส่งคุ้มค่าคักแขดีใจรัดนะนี่
ป้า
นี่ใจรักกรักอืม
แล้วหนูอยากตำเองพอเด้อนี่
อืม
เคยตำอยู่เด้
เอามายืนบังกล้องเขาสื่อ
อืม
แต่ว่าลืมแล้ว
อืม
ผู้บอกไง
ลืมวิธีเฮ็ดแล้วโดนหลาย
สิให้สิให้แม่พื้นหนึ่ง
อืมก็จะให้แม่พื้นหนึ่งล่ะแม่เป็นผู้ได้ดูแลลูกลูก
อืม
แม่
ลูกสองคนนี่ก็จะไปเว้า
ป้าส่องส่องใหญ่เพิ่นบ่ปากเลยแหม่เพิ่นอาศัยเฮาเว้าเอาเด้อนี่
แม่เจ้าต้อง
ป
เจ้าต้อง
ลูกสองคน
าด
ตัดผมเด้
นี่ก็จะไปว่าแม่ดูดูแลลูก
เจ้าคือบ่ตัดผม
ตานี่แม่ได้หมื้อนี่
เออ
อืม
เออสร้างมาแล้ว
อันมันสิบาป
อืม
แต่ว่าแม่ร้ายมันบาปได้
อืม
เว้าหยังก็มีสติเด้อลูกเด้อ
เออ
อืมเว้าม่วนๆ
นี่
เออ
อย่าพากันเว้าลู
แม่หนูมันได้เลยว่าแม่ยังได้นวดแต่แม่หัวพูดจะ
หยอกก็หยอกไปซื่อๆอืมอย่าหยอกอย่าหยอกแรง
อืม
หยอกค่อยๆอย่าไปหยอกแม่แรง
โอ้ยแม่เขาหยอกคักคือหยังเสียนั่งไห้
โอ้ยอย่าไปว่า
โอ้ได้ทีได้ทีเอาเลยเหรอแม่ได้ที่เอาเลยตีฟ้องกันเหรอมา
เขาหยอกเหลือใจทั้งเสียนั่งไห้
ถ้าก็ซ้ำแม่ได้นี่ซ้ำลูกไม่ใหญ่คือกันประมาณน่ะเอา
เออ
ประมาณนั้น
แห้งร้ายมันบ่ได้เลยล่ะ
ประมาณประมาณ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นน่ะ
ตาไปใส่
ทันสมัยนี้เลยครับนี่
เป็นทางการนะ
นอน
อ๋อ
นอนเบิ่งคลิป
ที่เดิมเหรอ
นอนเบิ่ง YouTube เถิด
เราบ่ตื่นเฮาเด้เฮาเอิ้นเราสวัสดีเราเราก็บ่ตื่นได้พอ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วบ่
เบิ่งโทรศัพท์อยู่น่ะ
ยูทูบเบอร์
บ่
เฉิด
ปาดมือหนึงคือว่าไว้ป้ายตายบ่
ลองเรียน
ร่วมไปรายงานหลานว่าซั่น
ลองเรียน
มันบ่มาอืม
เราไปร้องเรียนลูกสาว
เครื่องของบ่ตามันก็รับบ่ได้แล้วว่ามันเป็นญาติเขามันต้องบ่ใส่ค่าไฟอะไรแหน่ก็ว่า
เออ
ค่าเน็ต
มาใส่ค่าไฟค่าเน็ตนะ
เออ เอามาใส่ค่าไฟเขาเลยตัดแต่ว่าแบบนี้
บ่อย จจมอย่างก่อนจมอย่างยืนจมอย่างอยู่ผู้เดียว
มีการถอยออกมา
อ๋อถอย
เอ
อธิบาย
ถอยออกไปเพื่อที่จะไปเป็นพิธีกรเอง
ออา อธิบาย
แม่น
อ๋อ
แล้วเขาจังยางเข้ามา
โอ้
นานเบาดีก็โมสูว่าหันยายว่า
กะอีหลีอือว่าไม่ว่าในคลิปก็ใจอย่างหัวก็ใจหัวมันจะเที่ยวนี้ตั้งว่า
ดึม เห็นคลิปดึมดึมบ่ดึมดึมดึม
แหงว่าตาหน่องจะว่าน้องเป็นมวยปั๊ม
เมื่อวานนี้พยาพร้อมเนี่ย
อ้าวจะคนจะว่าก็ว่าบ่ดีจะว่าก็ว่า
เออ เออ
แม่
มึงมึงที่คือผู้ชาย
เออ
คือไม่ยิ่งอืม
นี่
เดี๋ยวจะไปยิงสายไปทางนี้กัน
ไม่บอก บ่ไม่บอกนุ่มนวลนะไม่บอกแข็งตลอดเลยคือผู้ชาย
อุ้ยเบานุ่มนวลนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคือเบาดีเหรอละมุนฝ่า
ละมุนฝ่า
หมู่บ้านยังก็แม่
แต่ว่า
อะ
อุบลอุบล
ใด ๆ ก็คือ
อุบลอันเนี่ยเกาะไปอุบลทางนั้นอุบลอุบลอายบางสิล่ะแม่
เออ
อืม
ทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่า
อุ้ยมาเป็นตะเบายากค่ะแท้
แบบเสียงสูงมาก
ทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่า
มาเป็นตะข้อแตกแท้อายว่า
ย่ายบ่มี
ภาษาอหย่างมาเบายากแท้ว่าซั่นว่าเพิ่นแซวกัน
อย่าเข้าใจผิดว่าย่ายบ่มีเกือบใส่ครับบ่แม่นนะครับผมมันเป็นสไตล์เพิ่นนะครับ
มีอยู่มี
พูดสไตล์
ผมนี่
มีครู
ดีเด้อนี่
นี่ครูมันอยู่พี่
มั่งมีครูมั่ง
เรา
มันเป็น
สไตล์ดี
ตั้งใจ
เทรนด์
อ้าย
เราตั้งใจใส่แบบนี้นะครับผม
บ่
คนจังบ่ล่ะ
แต่ว่าผมเห็นผู้เฒ่าหลายคนอยู่ได้ใส่คนละสี
เนี่ยเราตั้งนี่เราตั้งใจใส่แบบนี้นะครับผม
นี่เด้เห็นบอกครูว่า แล้วตั้งใจแล้วตั้งใจแล้วตั้งใจ
ไม่คลิปคลิป ไม่คลิปแรกแบงค์มาถ่ายก็อย่างนี้แหละแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวมันหัวขวัญ
ยาย เดี๋ยว เขามีเกือบคนละคู่ยายมีสองคู่ค่ะไอ้ละยายว่าไม่เกือบใจ
เออสองคู่เลยก็ใส่สไตล์ของเราพร้อมเด้
โมแมนว่าโมแมนว่าเพิ่นบ่มีเกิบใส่นะครับผมมันเป็นสไตล์นะครับผม
เอาเด็กหน่อยกายเฮ็ดคือเราบอกคู่ละคางเนี่ยเอาไป เอา
หนูว่าแต่
เป็นหยังคือใส่คนละสีก่อนนะบางทีว่า
หนูว่าแต่ครูมาเจีย
ญาติคน
เขาเวลาจะเอาไป
เออมันบ่ได้เสีย
อ๋อญาติคนรัก
เราตั้งใจใส่แล้วยังว่าอยู่
สังคมเขาละเขาเขารักเราเขาสังคมเขาต้องรักคือรักหลายรักน้อย
เออ เออเขาสังคมก็ต้องรักกัน
เขาสังคมรักเกิบว่าสันตี
เขาก็มันนอกเขาก็มันนอกเออ
เขา
เขาพุ่งงานมุ่งเออเออเขา
ไม่จังว่าดี
เขาสังคมรักเกิบ
พุ่งงานมุ่งเขาก็รักของแม่
เขาสังคมเขาต้องรักเกิดนะเรามีความรอบคอบมากเลย
เนี่ย เห็นบ่นี่อยู่จังไดก็อยู่จังสั้น
โดยเฉพาะยามไปวัดสิมักเกิดเสีย
แต่เขาไม่ได้
แม่ไปวัดเกือบเสียอยู่บ่แม่อยู่นี่
หลายคือจะจะเก็บเสียคุณเขาก็รักไป
บ่ เออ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 นี่
ไปน้ำขึ้นมาสิบัดนี้
บางก็ไปก็ไปคือคุณน่ะมามาง่ำเห็น
เออ
นี่
เอามาก็เลยมาแค่คนละขาง
โอ้
เห็นไหม
ความคิดเด้
มันเป็นแผน
เออเลือดเลือดเลือด้
โอ สไตล์เขาต้องเปลี่ยนสไตล์แล้วพงศธร
เอาที่ละน้องก็
เขาต้อง
โอ้ยของผมบ่มีไผรักอยู่แล้ว
บ่ายเปลี่ยนกันที่ละ
เบิ่งสภาพเกิบเนี่ยเหยียบน้ำกับพร้อมสีซอดออก
นี่เด้ พอหักไม่หักก็ซื้อมาให้ของน้องสองคู่อยู่ในร่างแม่ว่าให้เอามาใส่กับบ้านบ่คือเจ้าของ
จากตีน
เออ
บ่มันใส่บ่ดีแม่มัน
ว่ามันใส่มันบ่คือ
เจะของหวงกับของห่าง
ความยาก
เออเจ้าของมากับของห่างน้องว่า
ความยากนี่บ่ต้องห่วง
อันนี้มันเบาแล้วมันนุ่มแห้งแบบ
เออ
ย่ำถึงน้ำถึงหยังบ่เป็นหยังเลยสบายมาก
หอดไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องม่วนคักมาหอดแม่ยายแล้วอืม
ความยากนี่บ่มีไผยากส่ำมันสี่สหายลูกแม่ปีแล้ว ยากพ้องกันเบิด
ปากเปียกปากเมีย
ต้องไปหากัน
ยกเว้นแบมสาลินี
บ่ค่ะ
ยกเว้นแมมใส่ดีๆยกเว้นตัวเองว่าขนาดลูกอีหลาว่าจังไดสิว่าคอมเมนต์เขาบ่นี่
นี่ยกเว้นนางเอกใหญ่
แม่ว่าคอมเมนต์ดอกยกเว้นเข้าไปซะเขาบ่คือหมู
เออ
กันกันเบิ่งกันแย่งกันอยู่เออไปทางกันกับเบิ่งกันผู้ใดมือขึ้นมามือขึ้นกับจอยกันสื่อกันหา
เอ้ ยขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะหาวดงๆนอนบ่นอนวันนี้คิดว่า
แต่มันถูกๆมัน
บ่นอน
มื้อนี้สินั่งเฝ้าบ่
มา มันนั่งคือ
อะ
นั่งหม้องเก่า
อยาก อืมมันเก่า
มื้อใดสิกินหมูกระทะก่อ
บ่มีมือ
แน่
สนใจผ่าไม้ตำเลย
มันบ่มีผู้ไปหาใหม่คือมันก็บ่ได้คือหรอกเนาะ
เอ้ยเนาะ
อุ้ยอันเฮ็ดบ่ได้ดอกได้แม่ขน้อยตอนนี้ซุมื้อตาหนูเอง
จ่าเอ
เออมาลูก
แม่น
ไปจ่าเองัวแล้ว
เป็นตาขยายบ่น่ะ
มีแอร์
บ่เอาเอาไปเอา
มีพัดลมมีแอร์ให้นอนบ่
ไป
ไอ้
มื้อนี้
เดือดไปเปิดโรงพยาบาลคืออร่อยนึงมันก็
ไม้ ไอ้ไม้
ได้แปดนาทีแต่ว่าคลิปนี้สิบนาทีแล้วนะ
บ่เบิ่งอืม
มีมีแอร์ให้นอนบ่มื้อนี้
ครับ
พอ
บ่มีแล้วลูกก็ไปร่มของ
ว้าย
พอ
เก่า
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เอาแม่ใส่ไฟฟ้าให้แม่แน่หนู
นี่ได้เวลาสมควรแล้ว
สิบ่วีให้ติมื้อนี้
กำลังเชื่อมต่อเชื่อมต่อแล้ว
บ่วีให้ติ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะไอ้ไม้เพลง
ใส่นอนใส่มื้อนี้